และนี่คือไผ่ชุดที่สองนะครับที่เรากำลังจะลงที่อุทยานนะครับชุดนี้เราจะลงที่ซุ้มไผ่ใช่ไหมคะน้องน้ำพีคะ
ใช่ค่ะ
รับรองว่าตรงนี้พอโตมาจะเป็นซุ้มไผ่ที่จะเดินเข้าไปแล้วก็เจอกับองค์พระพิฆเนศได้อย่างสวยงามล็อตนี้ทั้งหมดห้าร้อยต้นกิ่งพันธุ์จากครูทีนะครับซึ่งวันนี้วันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดี๋ยวผมแล้วก็ทางไอ้ลุยวิศวกรจะมาทำการวัดระยะให้ชัดเจนในวันที่สามสิบแล้วเราจะปลูกกันวันที่สามสิบเอ็ดนะครับซึ่งตอนนี้สถานการณ์ก็ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดกันไปนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นซึ่งตอนนี้นี่ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยแค่ขุดจากคลิป อี พี ที่เราปลูกต้นไม้เสร็จมามาวันนี้ก็ผ่านมาได้สองเดือนเนาะ สองเดือนตอนนี้ที่เปลี่ยนแปลงเห็นได้ชัดก็คือ เนี่ยคนเนี้ย เดินเก่งแล้ว <laughs> แล้วก็น้องน้ำพริกจี๊ดจ้าก็โตขึ้นอีกนี่คือความเปลี่ยนแปลงบรรยากาศดีมากเลย อันนี้เรามาเตรียมเพื่อที่จะทำการปลูกไผ่รอบสอง เมื่อสักครู่นี้เราเห็นกล้าพันธุ์ไปแล้วห้าร้อยต้นนะครับ เราจะเริ่มปลูกตั้งแต่ขอบนี้ก่อนเลยเพิ่งจะเป็นรั้วถนนไปด้วยสุดเลยสุดนู้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทางที่เราจะเป็นซุ้มไผ่เพื่อที่จะมุ่งไปหาองค์พระพิฆเนศก็จะเป็นไผ่คู่แล้วก็ข้างหลังอีกหนึ่งโซนก็จะสวยงามตะโกนสิป้าป้า ป้าป้าสิ ใช่เปล่าปรากฏว่าไม่ใช่
ใช่
อาจารย์จ้า ว่าไงคะน้องเหลี่ยม
หาแบบนี้ให้หน่อยได้ไหม
<laughs>
หาอันนี้ไก่
อันนี้นี่อะไรอ่ะโหระพาเหรอไม่ใช่
อันนี้ใครปลูกต้นไม้
<laughs> ส่วนต้นที่เราปลูกก็คือฉำฉาตอนนี้ก็คือติดทุกต้นเนอะหนูนาไม่มีตายเลยเดี๋ยวต้องไปดูบรรยากาศมุมสูงกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง
एक पल भी लगे ना जिया तेरे बिना,
นี่เราเริ่มทำเราก็มีความสุขแล้ววันวันนั้นเพิ่งถมมันก็เลยยังไม่ค่อยเห็นความเขียววันนี้ครับฝนตกเยอะมากแล้วก็น้ำท่วมคือไม่ใช่น้ำท่วมพูดผิดคือน้ำเต็มบ่ออย่างเงี้ยมันก็จะฟินในอารมณ์เนี้ยร้านอันนี้คือการเดชาคาเฟ่สาขาแรก สาขาสองเปิดแล้วอยู่ที่ ร้านเทวาลาดูใช่ไหมนี่สาขา แรก เกาะยายทวด อ่ะนี่คือบรรยากาศแบบนี้ นี่คือ อี พี ที่เราจะทำการ ปลูกต้นไม้อีกหนึ่งรอบอันนี้จะเป็นปลูกไผ่ทั้งหมดนะครับ นี่การเจริญเติบโตของชีวิตดูทั้งไผ่ดูทั้งลูกชายเออลุกขึ้นครับเออลุกขึ้นล้มแล้วเราต้องลุกขึ้น อืมเก่งมาก อ้า ลงน้ำเลยนะเนี่ยลุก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 ลงไปเลยนะเออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใช้ยาอะไรก็ได้
อันนี้จะเป็นเบิร์มแรกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนเรามาขุด ฝั่งนู้นเพิ่มเติมก็คือจะปรับดินตรงนี้ใหม่แต่งดินใหม่แล้วก็ปลูกหญ้าคาเพื่อกันดินถล่มนะครับแต่ตอนนี้เราก็ปล่อยเป็นธรรมชาติไปก่อนก็ถือว่าสวยงามนะ หญ้าขึ้นอย่างนี้แค่ตัดสวยๆก็สวยอยู่นะเนี่ย บรรยากาศ จ้า <laughs> อะไรของหนูเนี่ยนี่นี่คุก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 ลงน้ำไปเลยนะ ยืนขึ้นให้ได้เออยืนเอง ไป น้องเลียว บรรยากาศเป็นไงบ้าง
ฟิน
อธิบายหน่อยซิ
ก็ฟินค่ะ
ดีไหม
<laughs>
นี่คือโซนของฐานลงบนพิฆเนศครับ ไผ่ที่เรามาสางกอคราวที่แล้วนี่โตขึ้นเยอะมากแล้วก็นี่ต้นไม้ที่เราปลูกไป อี พี ที่แล้วอันนี้คือมาปลูกเพิ่มมาปลูกเพิ่มอีกข้างหลังอีกนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่ที่เราจะทำการเททองในวันที่สิบสองกันยายนอันนั้นคือ
น้ำพริกน้ำพริกไม่พาน้องไป
เริ่มแดนสอง อันนี้ก็คือจะเป็นโซนที่เราปลูกไผ่ครับ ลงโคลนเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ครึ่งตัวได้เดี๋ยวไปดูซิไหนใครลงอะไรคะตะกี้
ไม่เอา
ลงโคลน
ไม่เอา
ลงไปครึ่งขานู่นลงไปครึ่งขาเลยไม่มีร้องเห็นไหมโถเอ้ยก็แค่โคลนลูก ก็คือเดี๋ยวจะปลูกเนี่ยครับเป็นแนวอันนี้จะเป็นรั้วไผ่ยาวมาฟืบยาวมายาวมายาวมาเสร็จแล้วก็จะหักมุมไปตรงนู้นตรงนี้จะเป็นซุ้มไผ่ เป็นทางเดินเข้ามาแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไผ่ยาวไปเหมือนกันก็ใช้ก้าพันประมาณห้าร้อยต้นฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ถ้าฝั่งนี้ปลูกได้เราก็จะปลูกเลยด้านข้างถ้าเหลือเราก็ปลูกเลยเราค่อยมาปลูกอีกทีตอนต้นปีคือเราทำไปทีละเฟสเพราะว่าเออเราไม่ลงทีเดียวแต่ ตูมตามเพราะว่าผมก็ยังไม่มีความรู้เรื่องของเกษตรมากนักแต่ก็ศึกษาด้วยระยะเวลาที่เรามีนะครับปลูกแล้วก็เรียนรู้ไปในเรื่องของการทำไผ่มุมนี้ก็จะเป็นแนวไผ่ มาเรื่อยๆ เดี๋ยววันที่ยี่อ่าไม่ใช่วันที่สามสิบ จะมาวัดระยะแล้วก็สามสิบเอ็ดปลูกก็จะมาเห็นบรรยากาศว่าพอลงไผ่แล้วเป็นยังไง อันนี้อยู่บริเวณฝั่งในแล้วเป็นไงบ้าง
สวยค่ะน้ำน่าเล่นมากเลยค่ะ
น้ำน่าเล่นมากใสมาก
อย่าไปเหยียบริมนะคะ ดินหลุยลงไปเลยเนี่ย
น้ำใสมาก น้ำแกงลองเทสซิว่าลงไปจะเห็นลึกขนาดไหน
โอ้อย่าเลยค่ะ
เดี๋ยวช่วงเดือนปลายปีนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นน้ำหมดเพราะว่าอันนี้เราขุดไปได้ครึ่งเดียวนี่เกาะใหญ่ทวดตรงนี้จะหายเป็นน้ำหมดเนี่ยพื้นที่ตรงนี้จะเป็นน้ำหมดเลย อันนี้เหลือเกาะไว้ เกาะยายทวดข้างๆตอนนี้เป็นข้าวโอ้โหถ้าขึ้นข้าวมาสวยงามช่วงแรกเราก็จะปลูกข้าวก่อนตรงนี้ร้านกาแฟนี้ปลูกข้าวตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้เป็นข้าวหมดเลยตอนนี้ยังไม่ขึ้นมากเท่าไหร่อันนี้คืออะไรคันนาน้อยมีส่วนนี้น้ำแกงน้อยน้องเหลี่ยมน้อยตอนนี้อยู่บนเกาะยายทวดมุมนี้จะเป็นวิวสามร้อยหกสิบองศาถ้าเสร็จตรงนี้จะเป็นเวิ้งน้ำบนเกาะกลางตรงนี้เสร็จไปแล้วห้าสิบ ส่วนข้างหลังก็เดี๋ยวจะขุดช่วงสิ้นปีใช่ไหมครับ สวยงามมากนะวิวตอนนี้ชิลจริงๆ ธรรมชาติไหมครับ
ธรรมชาติ
ชอบไหมครับ
ชอบ
อ่าบริเวณข้างๆก็จะเป็นไร่ของป้ากุลซึ่งเราได้ขุดบ่อดินจากป้ากุลไปใช้ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ป้ากุลปลูกอะไรคะ
ปลูกมะเขือค่ะ
มะเขืออะไร
มะเขือเปราะ
เปาะมะเขือเปาะแปะค่ะ
ไปดูซิไปดูซิไปดูซินี่อยู่กับธรรมชาติแบบนี้
นี่ดูป้าปลูกของปลูกผักทุกวันกัน
อันนี้ก็คือทำระบบน้ำหยด ด้วยปลูกพริกนี่อ้อย แต่ถ้าอ้อยแบบเซ็กซี่เป็นยังไง อ้อย <laughs> นี่ นี่มะเขือ
เดี๋ยวเราจะมาเก็บมะเขือกันนะคะ มาเราตอนนี้เราจะมาเก็บมะเขือกันนะคะ
ยังไม่เก็บลูก
จุ๊บจุ๊บ
เห็นไหม
จะดึงมะเขือ
อ่าลูกนั้นน่ะกินได้แต่หนูอย่าเพิ่งเก็บให้
โอ้ดูบรรยากาศดีมาก
ดูดอกมะเขือดูดกดก ป้าจะได้เก็บมะเขือขายแล้วเว้ย
ไปดูบ่อน้ำป้ามั่ง
นี่เยอะแยะเลยฝั่งนี้แต่ก่อนป้าปลูกอย่างนี้แหละตอนแม่เล็กๆอ่ะ แม่ก็มาช่วยป้าเก็บมะเขือ
เพราะว่านอกจากอุทยานแล้วเรายังมีร้านกาแฟมีร้านกาแฟเสร็จเราจะมีฟาร์ม
อ๋ออะไร
เป็นพริกแกงแบมบูฟาร์มเป็นฟาร์มไผ่แล้วก็ฟาร์มเกี่ยวกับเกษตรด้วย แต่ว่าค่อยๆทำ
ลูกบอกว่าแม่หุบปาก
อะไรลูก
หุบปาก
อะไรนะ
หุบปาก
จุ๊บจุ๊บ
ไม่แม่หุบปาก
ทำไมอ่ะหนูรำคาญเหรอ
ไม่
อืมนายโยโยโย
เอาจุ๊บมามะเอาจุ๊บมามา
นี่
ไม่เอาไป
จุ๊บกล้องจุ๊บกล้องจุ๊บกล้อง
เอาจุ๊บก็ เอาจะไปจะไป
จี หัวเราะแบบฮ่องเต้ใช่นะฮ่าฮ่า เจ๊เจ๊ โอ้ ลุกขึ้นมาครับ ฮึบฮึบเก่งมาก เจ๊เจ๊ยังไม่หยุดกับการเก็บดอกหญ้า ส่วนอันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมนะครับที่ผมมาในรอบนี้อันนี้คือองค์ที่จะไปไว้อยู่ใต้ฐานองค์พระพิฆเนศเนื่องจากว่ามันจะมีคำถามที่เข้ามาในรายการของผมเยอะมากเกี่ยวกับเรื่องขององค์แตกไม่อยากบูชาแล้วทำยังไงผมเลยหาวิธีที่จะทำให้ทุกคนสบายใจได้สำหรับใครที่ไม่อยากจะ บูชาองค์ต่อไม่ว่าจะเป็นองค์ใหม่องค์เก่าหรือว่าองค์แตกก็แล้วแต่เนี่ยก็คือส่งมาให้กับน้ำแกงแห่ไม่ใช่ คือส่งมาที่นี่แล้วก็จะไปไว้ที่บริเวณใต้ฐานองค์พระพิฆเนศนั่นแหละอย่างที่ผมได้ประชาสัมพันธ์ไปนะครับว่าไงว่าไงเราจะถ่ายนะครับแล้วก็อย่าลืมส่งมาหาผมเยอะๆนะครับเข้าใจไหมครับอย่า เดี๋ยวจะมาแกะดูว่ามีอะไรบ้าง
เอาไปเอาไป
อืมน่ากินจังเลย
ในที่สุดมะเขือของเรากลายเป็นแกงเขียวหวาน
ที่เราไปดูวันนั้นนะ
ใช่ค่ะ
น่ากินมากเลย
ตอน
โอ้หิวน้ำ
ตอนนี้มีคนแอบกินไปแล้วค่ะ
ใครคะ
ป้าพาหนูเลยค่ะ
แอมแทมและคนนี้นะคะ
กินข้าวผัดค่ะ
อ๋ออร่อยเลยอ่ะตะกี้ไปเดินที่อุทยานมาเพลินมาก ลุย
เดี๋ยวมาเติมพลังกันค่ะ
เย้ แล้ววันนี้วันที่สามสิบ กรกฎาคมครับวันนี้เรามาทำการวัด พื้นที่ นี่ทำทุกอย่างท่านวิศวกรเรา <laughs> คือตอนนี้ทำระยะเพื่อที่จะทำการเตรียมที่จะปลูกไผ่ในวันพรุ่งนี้ครับก็เลยวางแนวแล้วก็ทางครูทีเนี่ยก็จะมาทำการปลูกให้ โดยมีทีมงานมาด้วยกันแกบอกว่าสามหมู่บ้านคือมาศึกษางานด้วยมาดูงานด้วยนะครับแล้วก็ทำการปลูกในวันพรุ่งนี้วันนี้เราผมก็ไอ้ลุยก็เลยมาวัดก่อนพอวัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ระยะในการปลูกซึ่งระยะขอบเราก็จะไม่ต้องกับไม่ต้องทำการวัดเพราะว่ามันอยู่ตามขอบอยู่แล้วแต่ที่สำคัญคือซุ้มไม้ไผ่ผมนี่แหละซุ้มไม้ไผ่ตรงที่ตรงกลางของอุทยานก็คือทางเข้าทางเข้าอุทยานจะอยู่ด้านหน้าหลังจากร้านกาแฟมาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นซุ้มไผ่ ซุ้มไผ่สองข้างนะครับสองข้างเข้ามาเดินเข้ามาด้วยบรรยากาศที่แบบสบายๆเย็นๆลมฟังเสียงลมเสียงไผ่เสร็จแล้วก็มาถึงตรงนี้ถึงตรงนี้จะเป็นทางเข้าเขาเรียกว่าเป็นเทวสถานณตรงนี้หลังจากที่ผ่านซุ้มต้นไม้ตรงนี้เข้าไปก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับ ก็เลยทำการวัดก่อนห่างกันห้าเมตร ซึ่งขอบที่ไอ้ลุยกำลังวัดอยู่ตอนนี้นะครับตรงนี้จะเป็นรั้วไม้ไผ่อีกหนึ่งชั้นอ่าตรงนี้จะเป็นไผ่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 ยาวเป็นม่านบังอีกทีหนึ่งคือจะได้มีความสวยงามพอผ่านซุ้มไม้ไผ่ตรงนี้เข้ามาฟุ๊บ เราก็จะพบกับต้นหูกระจงแล้วก็จะพบกับองค์พระพิฆเนศนั่นเองตรงนี้ถ้ามองไปในจินตนาการผมตอนนี้คือมันจะเป็นซุ้มไม้ไผ่ที่สวยมากนะครับ ตอนนี้วัดขนาดแนวรั้วด้านหน้าตรงเทวสถานเสร็จแล้วกำลังจะฝ่าไร่ข้าวโพด <laughs> ในขณะที่เรายังไม่ได้ทำเต็มพื้นที่นะครับพื้นที่เหลือทางญาติพี่น้องเขาก็ปลูกทำเกษตรไปด้วยแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้หลังจากนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ผมจะเป็นกล้าพันธุ์ไผ่หมดในอนาคตก็ปีหน้านั่นแหละก็เยอะอยู่ ตรงนู้นก็ปลูกข้าวอย่างที่ได้คุยกับทางหนูนาไป ในต้นคลิปเพราะตรงนั้นมันค่อนข้างเป็นแอ่งครับเดี๋ยวจะทำการปลูกไผ่เช่นกันแต่ต้องทำการปรับพื้นที่ก่อนในช่วงตอนต้นปีทางทีมงานไอ้ลุยเขาแกจะมาปรับพื้นที่ด้านหน้าอีกครั้งให้ครบในการขุดบ่อแล้วก็ถมที่ต่อไปก็จะถึงการสร้างรากฐานขององค์แล้ว เรียบร้อยไอ้ลุย เรียบร้อยไหมตรงนี้
เสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อย
เนี่ยเหลือแค่วางเหลือ
คือตรงนี้ก็คือระยะที่ห่างห้าเมตรผมทำแค่ห้าเมตรครับเพราะว่าจะได้แคบๆหน่อยยิงไปตรงนู้นที่เราวัดจากตรงนู้นไปตรงนี้ผมจะปลูกไผ่ซางหม่นสองชั้นนะครับทางนู้นสองชั้นทางขอบสองชั้นทุกอย่างสองชั้นเพื่อให้เขาแตกหน่อซึ่งปีหนึ่งที่ปลูกดีๆดูแลดีๆตัดกิ่งสางกอดีๆครั้งเดียวเนี่ยนะก็สูงอยู่ครับ คือผมปลูกแบบเทวดาดูแลเลยอ่ะก็ยังสูงได้ เจ็ดแปด เมตรแต่ถ้าเจอน้ำไม่โตบอกเลยชุ่มน้ำหรือว่าดินน้ำเยอะๆไผ่ไม่ชอบครับแล้งก็ไม่ชอบมันก็ต้องมีความพอดีหลังจากที่ไอ้ลุยกับผมมาปรับพื้นที่ตรงนี้ ก็จะปลูกเลยซึ่งอ้าวปลูกหน้าแล้งได้เหรอได้ครับผมเธอเดินระบบน้ำให้เลยเพราะว่ามันจะห่างจากรุ่นแรกปีหนึ่งและปีกว่าๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทันกัน ก็ปรึกษากับทางครูทีว่าก็เราจะเดินระบบน้ำเลยพูดง่ายๆว่ามกราก็จะเป็นการปลูกไผ่ที่ครบทั้งหมดนะครับในพื้นที่อุทยานพระพิฆเนศมหาเศรษฐีตรงนี้ ส่วนพื้นที่ว่างๆนี้มันจะเป็นที่ปลูกกล้าพันธุ์ไผ่ เพราะว่าไผ่เป็นพืชเศรษฐกิจที่ผมมี มีแนวทางแล้วก็มีตลาดที่ผมอยากจะทำในบางส่วน ซึ่งที่เขาทำทำกันก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีการแปรรูปบางอย่างที่ผมชอบเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็ในไทยยังไม่ค่อยมีคนทำด้วย อันนี้น่าสนใจ วันนี้ทำปักหลักเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกัน พรุ่งนี้จะเป็นวันปลูกไผ่ห้าร้อยต้นนะครับ คือเวลาปลูกต้นไม้แล้วเราเห็นต้นไม้มันโต เห็นมันเจริญงอกงาม มันก็เหมือนกับได้ดูชีวิตที่ได้เติบโตนะครับ ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งนะ จิตใจเบิกบาน และไผ่พวกนี้แหละ อนาคตจะต้องมาเป็นบ้านให้เรา นะเดี๋ยวไปดูพรุ่งนี้ครับ เราก็เริ่มทำการ ขุดทั้งหมดวันนี้ห้าร้อยต้น ตัวนี้จะเป็นซุ้มที่สวยงามมากนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยคือยังกำลังเริ่มปลูกยังไม่เห็น แต่ในระยะเวลา สองถึงสาม ปี ก็จะเป็นซุ้มไม้ไผ่ ทางยาวประมาณเกือบหนึ่งร้อยเมตร ซุ้มนี้ค่อยๆปลูก ไม่ต้องเร่งไปซื้อต้นใหญ่ๆ ราคาแพงๆ ใจเย็นๆ ไปเรื่อยๆ ช่วงบ่ายครับเดี๋ยวเราลุยกันต่อ
โอ้ไม่ ไม่นะ ไม่นะไม่นะ
ในการปลูกไผ่ อ่า ตอนนี้ หน่วย หน่วยกบ อ่า หน่วยกบ
นี่ตอนนี้ทำไปสาม
หน่วยกบ
ฟังเสียงหายใจ
สามหลุมเอง นี่คือซุ้มเลย ทางนี้จะเป็นทางเดินเข้ามายังองค์พระพิฆเนศนะครับ ระยะก็ห้าเมตร เราปลูกสองฝั่งเป็น อ่า ซ้อนสอง ระยะห่างต่อต้น สองเมตร เดี๋ยวก็จะขยายกันไปเอง ถ้าในจินตนาการนี่ก็คือว่าตรงนี้จะเป็นไผ่ซุ้มสวยยาวเป็นทิวนะครับ ความยาวสวยมากตอนนี้โซนนี้เสร็จละ กำลังกลบ เหลืออีกไม่เยอะ ถ้ามองมาอย่างนี้เนี่ย จะเป็นซุ้มไผ่ ตอนนี้มันร้อน แต่ถ้าอีกสองปี สามปี มันก็จะร่มเย็นมาก ค่อยๆปลูกไป นี่ สวยงาม เราก็กำลังจะได้รั้วไม้ไผ่ รั้วธรรมชาตินะครับ ซึ่งเราปลูกห่างจาก ถนนอย่างที่บอกไปว่าคือ สองเมตร เพราะว่าไผ่มันจะมีการขยายด้วย วิวตรงนี้ก็จะดีมากนะครับ ตอนนี้คือลมแรง น้ำก็เคลื่อนไป เมื่อสักครู่เราปลูกด้านนู้นเห็นไหม ที่เป็นทิวไกลๆนู้นน่ะก็คือจะเป็นซุ้มไผ่ อยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะได้เห็นองค์พระพิฆเนศสวยงามครับ เป็นวิวที่สวยงาม ทิศนู้นคือทิศตะวันตก ทิศตะวันออกก็คือทางองค์เนี่ยหันมา ทิศตะวันออกเลย มีความสุขมากนะครับตรงนี้ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านบน โซนนี้กันบ้าง ตอนนี้เราเหลือไผ่อีกหนึ่งชุดที่วางแผนไว้ ตอนนี้เหลือแปดสิบกว่าต้นก็คือตามที่แผน แต่ว่าทีมงานไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจัดกันเอง <laughs> แนะนำว่าให้ซื้อกระบะนะครับ
โอ้จะซื้อแบบรถตะเกียเลยครับ บอกเลยสามแสนเอง ซื้อแบบนี้โอ้โหขนของได้เยอะด้วย
ขนลูกไม่ได้ คือรถคันนี้ก็ขนลูก
นะ รถคันนี้ไม่ขนลูกนะเขาค่อยขน
ลูกชายอ่ะไม่ ลูกไผ่แทนแทนไปลุยกันต่อครับ
ไปเลยหนีน้ำแกงกลับไปไหนวะ
อ่าและนี่คือรอบสุดท้ายตอนเช้าตรู่ครับ เพราะว่าวันนี้เราต้องเดินทางกลับ เมื่อคืนเนี่ยที่ขนมาฝนตกหนักมากก็เลยมาตอนเช้าตอนนี้หกโมงรอบนี้ครับฟรึ๊ด อ่าถือว่าเสร็จภารกิจ ขอบแนว ทางทิศใต้นะครับ ตอนนี้ปลูกและบริเวณฐานองค์พระพิฆเนศฝั่งนี้ ตอนนี้ก็คือเป็นรั้วไผ่วงกลมอ่าไม่ใช่วงกลมเป็นสี่เหลี่ยมด้านหลัง เรียบร้อย วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม นี่คนปลูกพักจากทำการทำขนมเล็กน้อย ตรงนี้ก็เป็นฐานองค์พระพิฆเนศนะครับ ตอนนี้ยามเช้าเราปลูกเช้าเลยเพราะว่าวันนี้ผมเดินทางกลับเชียงใหม่แล้ว แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ย้ำอีกทีว่าเราจะทำการเททองนะครับ ก็ นี่คืออุทยานพระพิฆเนศปางมหาเศรษฐีนะครับ โดยผมมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสท์ ทิณกรเจรจาปรีดี ก็ดูการทำงานดูการพัฒนากันไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเห็นเป็น รูปร่างมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการเททองในวันที่ สิบสอง กันยายนสำหรับใครที่อยากจะมีส่วนร่วมก็สามารถติดต่อได้ทางที่เพจได้เลย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ